จริงหรือไม่ เจ็ดข้อคิดเปลี่ยนชีวิตด้วยธรรมะ สูตรลับสู่ความสุขที่แท้จริง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เจ็ดข้อจากพระพุทธศาสนาเพื่อให้ชีวิตของคุณก้าวกระโดดไปอีกขั้น ทางด้านความคิดจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณพร้อมรับความสงบและเปี่ยมไปด้วยความหมายหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อแรกใส่ใจตัวเองก่อน หลายคนมักทุ่มเทให้คนอื่นจนลืมดูแลตัวเอง เหมือนรถยนต์ที่วิ่งโดยไม่มีน้ำมัน สุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหว พระพุทธศาสนาสอนให้เห็นคุณค่าของการดูแลตัวเองเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นสิ่งจำเป็น การให้เวลากับตัวเองไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นหน้าที่ ลองสำรวจตัวเองดูว่าช่วงนี้ละเลยอะไรไปบ้าง สุขภาพกาย สุขภาพจิต หรืองานอดิเรกที่เคยชอบ เริ่มจากการแบ่งเวลาให้กับกิจกรรมที่เติมพลังให้ตัวเอง เช่นการเดินเล่น ยามเช้าสวดมนต์นั่งภาวนา หรือทำในสิ่งที่รักที่ชอบที่เคยผลัดผ่อนมานาน เมื่อคุณให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง คุณจะมีแรงกายแรงใจ พร้อมรับมือกับอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้น และบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การดูแลตัวเองที่แท้จริง ต้องเริ่มจากการดูแลภายใน การฝึกสติ การใคร่ครวญหรือการอ่านหนังสือธรรมะ จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับคุณค่าและเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตได้ ข้อสอง หาความสงบในความวุ่นวาย ชีวิตมักมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมอ อาจเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ โดยสัญชาตญาณ คนเรามักจะตอบสนอง ด้วยความโกรธ ความกลัว หรือความหงุดหงิด แต่ลองนึกภาพตัวเองเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนต้นอย่างมั่นคง ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ นี่คือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ความสามารถในการรักษาความสงบภายใน ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายสักแค่ไหน ไม่ใช่เพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการสร้างความสงบสุข โดยที่ไม่มีภายในสิ่งใดมาสั่นคลอนได้ การฝึกหายใจเข้าลึกๆ การมีสติ หรือแม้แต่การถอยห่างออกมา เพื่อสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ จะช่วยสร้างพื้นที่สงบภายในจิตใจ เหมือนการหยุดคิดสักครู่ ก่อนที่จะตอบสนอง ทำให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น และตัดสินใจได้อย่างมีสติ เมื่อเรารักษาความสงบไว้ได้ในยามคับขัน เราจะมองเห็นทางออกที่ดีกว่า ตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และยังคงเป็นตัวของตัวเองได้ ทุกครั้งที่ฝึกฝนสิ่งนี้ เรากำลังสร้างความแข็งแกร่งภายในให้ตัวเอง พายุร้ายย่อมผ่านไปเสมอ แต่การที่เราผ่านพายุนั้นมาได้อย่างไรต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดการเติบโตของเรา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆ เสริมบุคลิกภาพ เสริมความมั่นใจ ในทางพระพุทธศาสนา การแต่งกายบุคลิกภาพภายนอก คือส่วนหนึ่งของการแสดงออกถึงความเคารพในตัวเอง ไม่ใช่การปรุงแต่ง เพื่อให้ดูดีเลิศเลิศ แต่เป็นการทำให้รู้สึกดีจากภายในสู่ภายนอก การดูดีมีสไตล์ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ทำให้เรายืนได้อย่างสง่าผ่าเผย พูดจาฉะฉาน มั่นใจและกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ อาจเริ่มจากการสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำให้รู้สึกมั่นใจ ดูแลตัวเองให้สะอาดสะอ้าน หรือเลือกสีที่ช่วยเสริมสร้างอารมณ์เป้าหมายไม่ใช่เพื่อสร้างความประทับใจให้ใคร แต่เพื่อสะท้อนความรู้สึกภายใน ที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นความสงบ ความหนักแน่น หรือความอ่อนโยน เมื่อเราใส่ใจในบุคลิกภาพของตัวเอง เรากำลังส่งสารถึงตัวเองและคนรอบข้างว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเอง และหลักการนี้ไม่จำกัดอยู่แค่เสื้อผ้าหน้าผมเท่านั้น ลองสำรวจห้องนั่งเล่นหรือที่ทำงานของคุณดู รกหรือว่าวุ่นวายหรือไม่ สภาพแวดล้อมที่เป็นระเบียบเรียบร้อย สะท้อนถึงจิตใจที่สงบและมีสมาธิ เมื่อสภาพแวดล้อมภายนอกเป็นระเบียบ ภายในจิตใจเราก็จะสงบและมีสมาธิตามไปด้วย การดูแลบุคลิกภาพและสภาพแวดล้อมไม่ใช่เรื่องของความฟุ่มเฟือย แต่เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างโลกภายนอกและภายในช่วยให้คุณก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้อย่างสง่างามและมั่นใจ ข้อสี่ ยึดมั่นในคุณค่าของตนเอง ทุกวันเราต้องเผชิญกับการตัดสินใจมากมาย ที่ท้าทายว่าเราเป็นใคร และยึดมั่นในอะไร บางครั้งการประนีประนอมกับคุณค่าของตัวเอง อาจดูเหมือนเป็นทางออกที่ง่ายไม่ว่าจะเป็นการเอาเปรียบผู้อื่น การนิ่งเฉยต่อความอยุติธรรม หรือการทำตามกระแสสังคม เพียงเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ แต่การยกระดับชีวิต ไม่ใช่การเลือกทางที่ง่าย แต่คือการเลือกทางที่สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของเรา แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากก็ตาม ในทางพระพุทธศาสนา การดำเนินชีวิตตามหลักคุณธรรม ไม่ใช่แค่สิ่งที่ควรทำ แต่เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาตนเอง ลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ ความซื่อสัตย์ ความเมตตา ความเคารพสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่แนวคิดเลื่อนลอย แต่เป็นหลักฐานที่กำหนดการกระทำและการตัดสินใจของคุณ เมื่อคุณยึดมั่นในคุณค่าของตัวเอง คุณจะสร้างความน่าเชื่อถือที่คนอื่นสัมผัสได้ แน่นอนว่าอาจจะมีบางครั้งที่รู้สึกอึดอัด หรือถูกต่อต้าน แต่ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณกำลังเสริมสร้างความซื่อตรง และสร้างความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่กับคนอื่น แต่กับตัวคุณเองด้วย เหมือนการสร้างบ้านบนหลักฐานที่มั่นคง แข็งแรง เมื่อฐานรากแข็งแรง คุณก็สามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆก็ตาม การดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าของตนเอง นำไปสู่ชีวิตที่มีความหมาย มีความมั่นใจ และมีความสุขอย่างแท้จริง ข้อ ห้า พลังแห่งรอยยิ้มคุณ เคยคิดไหมว่ารอยยิ้มเป็นเพียงแค่การแสดงออกชั่วครู่ ในปรัชญาของพระพุทธศาสนา รอยยิ้มมีพลังมากกว่าที่คุณคิด เปรียบเหมือน ระลอกคลื่นในบ่อน้ำ การกระทำเล็กๆน้อยๆที่ส่งต่อความรู้สึกที่ดีๆไปรอบตัว ลองนึกภาพวันที่คุณรู้สึกแย่ ทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมด แล้วจู่ๆก็มีคนยิ้มให้คุณอย่างจริงใจ ในวินาทีนั้น บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป รอยยิ้มคือภาษากายที่สื่อถึงความอบอุ่น และการยอมรับ รอยยิ้มสามารถลดความตึงเครียด ทำให้การสนทนาสบายใจขึ้น และเปลี่ยนคนแปลกหน้าให้กลายเป็นเพื่อน ได้โดยไม่ต้องพูดอะไร เมื่อคุณยิ้มคุณไม่ได้แค่เปลี่ยนความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อคุณ แต่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองด้วย การยิ้มช่วยกระตุ้นการหลั่งสารแห่งความสุขในสมอง เช่น โดพามิน และเซโรโทนิน ทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ทันที ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่อยากยิ้ม แค่เพียงลองฝืนยิ้มดูสมองของคุณ ก็จะหลอกให้คนรู้สึกดีขึ้นได้ รอยยิ้มเป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ที่คุณสามารถใช้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีรอบตัวคุณได้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในแต่ละวัน เป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆที่สะท้อนถึงความสงบภายใน ความเมตตาและความเห็นใจ ซึ่งเป็นคุณค่าที่พระพุทธศาสนาส่งเสริมให้เราพัฒนาอยู่เสมอ ข้อ หก กำหนดขอบเขตเพื่อปกป้องความสงบสุขภายใน เคยรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนถูกดึงไปในหลายทิศทางไหม หรือหงุดหงิดเพราะต้องรับภาระมากเกินไป ลองนึกภาพการใช้ชีวิต โดยไม่ต้องพยายามเอาใจคนอื่น หรือไม่ต้องตอบตกลงในทุกเรื่อง ทั้งที่ตัวเองเหนื่อยเต็มที ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายมักเกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้กำหนดขอบเขตเพื่อปกป้องความสงบสุขของตัวเอง ในทางพระพุทธศาสนา การรักษาความสงบภายใน เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต อย่างสมดุลและมีความสุข แต่ความสงบสุขไม่ได้เกิดขึ้นเอง คุณต้องลงมือสร้างและปกป้องมัน การกำหนดขอบเขตเป็นเหมือนการสร้างรั้วเพื่อปกป้องพลังงาน เวลา และความรู้สึกของคุณ ป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามารบกวนความสงบสุขของคุณได้ง่ายๆ แล้วขอบเขตในชีวิตจริงเป็นอย่างไร อาจเป็นเรื่องง่ายๆ เช่นการปฏิเสธงานที่มากเกินไป การจัดสรรเวลาสำหรับกิจกรรม ที่ช่วยเติมพลังหรือการเลือกที่จะไม่เข้าร่วมบทสนทนา ที่ทำให้รู้สึกแย่ การกำหนดขอบเขตไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากคนอื่น แต่เป็นการสอนให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราอย่างเหมาะสม และแสดงให้พวกเขารู้ว่าพฤติกรรมแบบไหน ที่เรายอมรับได้ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่คนอื่นมักขอความช่วยเหลือเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ถึงแม้ว่าคุณจะต้องทำงานจนดึก หรือยกเลิกแผนการส่วนตัว ในที่สุดคุณจะรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่พอใจ เพราะความสงบสุขของคุณถูกรบกวนอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นการแจ้งให้คนอื่นรู้ว่าคุณไม่สะดวกหลังเลิกงาน หรือไม่สามารถรับมือกับทุกปัญหาที่เข้ามาได้ คุณจะไม่เพียงปกป้องพลังงานของคุณ แต่ยังสอนให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเวลาของคุณด้วย การกำหนดขอบเขตกับตัวเองก็สำคัญเช่นกัน เรามักคิดว่าขอบเขตเป็นเรื่องของการจัดการกับคนอื่น แต่บางครั้งตัวเราเอง ก็เป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด บางทีเราอาจผลักดันตัวเองมากเกินไป ยอมทำทุกอย่างจนไม่มีเวลาพักผ่อน หรือละเลยการดูแลตัวเอง เพราะรู้สึกผิดที่ได้พัก การกำหนดข้อจำกัดกับตัวเอง เช่นการจัดสรรเวลาพักผ่อน หรือการปิดการแจ้งเตือนจากการงานหลังเลิกงานก็สำคัญพอๆกับการกำหนดขอบเขตกับคนอื่น การป้องกันความสงบสุขภายใน เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อคุณสร้างขอบเขตที่ช่วยสนับสนุนสภาพจิตใจคุณ จะสามารถแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาได้ คุณจะมีเวลามีความคิดที่ชัดเจน และมีพลังงานที่จะมุ่งเน้น ไปกับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง เช่นการสร้างสัมพันธ์ที่ดี การพัฒนาตนเอง และการบรรลุเป้าหมาย และจำไว้ว่าการกำหนดขอบเขต ไม่ใช่การแก้ปัญหาเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จงยึดมั่นอดทน และคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เมื่อคุณให้ความสำคัญกับความสงบสุขภายใน ข้อ เจ็ด กำหนดเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน เคยรู้สึกเหมือนถูกดึงไปในหลายทิศทางโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนไหม เป็นเรื่องง่ายที่เราจะจมอยู่กับภาระหน้าที่ในแต่ละวัน จนลืมสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต การกำหนดเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสงบสุขและเป้าหมาย เริ่มต้นด้วยการกำหนดขอบเขตและแนวทางที่ชัดเจน ในการใช้เวลาพลังงาน และความสนใจ เป้าหมายในชีวิตเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางให้ชีวิต เข้าไปถึงเส้นชัยที่มนุษย์พร้อมวิ่งเข้าไปสู่จุดนั้น เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ